สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องของ Jarina Jay นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง Miss Universe Thailand นะคะ น้อง Amanda นะคะ วันนี้ก็ โอ้โห เป็นที่ฮือฮามาก วันนี้น้องได้ปล่อยรูปออกมานะคะ ทั้งหมด น่าจะเป็นกี่ลุคอะลุคชุดดำ ผมฟาร่านะคะ ลุค9หม้อ ชุดสีครีมนะคะ ของมิลิน แล้วก็ลุคที่ใส่เป็นชุดมินิเดรสนะคะ เป็นแบบว่ารัดรูป ชุดว่ายน้ำที่ทางกองปล่อยมา ทีนี้เราจะมาดูรูปกันว่า ลุคไหนที่เหมาะสำหรับอแมนด้าในการที่จะไปจักรวาล เรามาเริ่มลุคแรกกันเลยค่ะ สำหรับลุคแรกของอแมนด้านะคะ ที่เป็นลุคตั้งหม้อรอมงดิฉันขอตั้งชื่อให้ลุคนี้ว่าตั้งหม้อรอมง ชุดมีความแบบ แหวกแล้วก็มีเรียกว่าอะไรอัญมณีหรือว่าเป็น เครื่องประดับตรงนี้นะคะ ดึงความสนใจไปที่ ช่วงบ่าช่วงคืออแมนด้าดูรู้เลยว่าออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็ดูแลรูปร่างตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็สำหรับลุคนี้ ให้ 9.5 เต็ม 10 อาจจะ ชุดอาจจะได้มากกว่านี้นะคะ แต่ว่าสามารถขึ้นเวทีได้ไหม เรารู้สึกว่าลุคนี้ขึ้นเวทีได้ เป็น final ได้นะคะ แล้วก็ ดูแพง ดูเหมาะกับน้อง เมคอัพดี น้องฉัตรแต่งออกมาได้ดีนะคะ คือแบบอะไรที่มันเป็น earth tone อะไรที่มันดูแบบ glow glow เซ็กซี่ ดูแบบเป็นผู้ใหญ่แพงๆอย่างเงี้ย คือเหมาะกับชีมาก คือวันนี้เห็น photoshoot นึกว่าเข้ากอง Miss Universe เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลุคนี้ให้ไป 9.5 ที่ไม่ให้เต็ม 10 ก็เพราะว่าถ้าชุดมันได้มากกว่านี้อะนึกออกไหมความ sparkle ความแบบ glitter ความ universe อะมันจะต้องได้มากกว่านี้ ก็ถ้ามาสมมติแบบ ชุดเป็น มีความแบบว่านูดแล้วก็มีคริสตัลมีเพชรมีอะไรแล้วรัดล่างกว่านี้เนี่ยจะให้เต็ม 10 แต่ถือว่าดีมากๆสำหรับตรงนี้นะคะสำหรับลุค 9หม้อรอมง มากันที่ลุคที่2นะคะ เป็นแบบว่า dress รัดร่างนะคะ มีความสดใส อันนี้จะเป็น ลุคที่ดู วัยรุ่นขึ้นมานิดนึง แต่ วันนี้อแมนด้ามีฟาร์มผมนะคะ ฟาร์มผมมาแล้ว นะคะ เพราะว่าเรามีฟาร์มผม แล้วก็ เมคอัพก็น่าจะเป็นจากลุคถ้าไม่ผิดก็คือเมคอัพก็คือจะไม่เปลี่ยน แต่ผมเปลี่ยน แล้วก็ต้องต่างหูปีกเปลี่ยนนะคะ ต่างหูเปลี่ยน แล้วก็ทำให้ดูแบบเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ มีความคิมคาร์ดาเชียนนิดๆ สะโพกมานะคะ หัวไหล่สวย หน้าสวย อันนี้ต้องให้นะคะ ความแบบว่า photogenic ก็คือไทยแลนด์แล้วก็ไม่แพ้ใครจริงๆ เราอาจจะแบบ drop จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เป็นอวยพรวันปีใหม่ของคุณป้าพอลล่า แต่ว่าวันนี้เนี่ยคือชีปล่อยของแบบรุนแรงมาก คือเรียกว่าได้ว่าตลาดแตกสำหรับลุคนี้ เป็นลุคแบบ preliminary เข้ากองได้นะ ผมทรงนี้อะถ้าฟาร่าอาจจะแค่ลงมานิดนึง อาจจะไม่ต้องแบบว่ายียกโคนอะไรขนาดนี้ แต่ว่าถือว่าดีมากนะคะ เป็นคนที่แต่ง smoky eye ขึ้น แล้วก็ลุคนี้เนี่ยเอาไปจักรวาลได้แน่นอนค่ะ ลุคนี้ให้ 10 ไม่หักคะแนน 10 10 10 ไปเลยจ้ะ มาอีกลุคหนึ่งนะคะ ที่เรียกเสียงฮือฮาก็เป็นลุคที่ใส่ชุดดำถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแบรนด์ของมิลินนะคะ ที่เป็นสปอนเซอร์หลักในการสนับสนุนการประกวดในครั้งนี้นะคะ แล้วก็มีความแบบวีนะคะ โชว์แบบว่าด้านหน้านิดนึง ผมสวย ผมดี ผมดี หน้าดี วันนี้ต้องขอชมน้องฉัตรเรื่องหนึ่งคือการแต่งหน้าเนี่ย สามารถดึงความเซ็กซี่ออกมาจากคนที่เป็นนางแบบหรือว่าคนที่ถูกแต่งหน้าได้ เราสังเกตหลายครั้งแล้วว่าน้องฉัตรถ้าแต่งนางงาม หน้าก็จะพุ่ง แต่งเดมี่ก็แบบพุ่งทำผมสวยอะไรสวยแบบดีไปหมดเลยอะถ้าซูมเข้ามาใกล้ๆจะเห็นว่า น้องฉัตรเนี่ยจะใช้เทคนิคการแต่งตาแบบที่เขียนแบบเฉพาะหัวตาที่มันแบบกำลังฮิตเลยอะในช่วงเนี้ยเราก็ซูมดูนิดนึง คือจะเขียนแค่ช่วงนี้นะคะ ให้มันดูเข้ม แล้วก็ตรงนี้ก็จะแบบลงอายแชโดว์นะคะ แล้วก็ช่วงที่ข้างบนก็จะเป็นเข้ม คิ้วก็ปัดให้มันดูแบบฟูๆ แบบให้มันดูตื่นๆ สีปากเป็นออกน้ำตาล nude nude ปนทองทอง แล้วก็คือลุคนี้เรารู้สึกว่าอแมนด้าดูโตสมวัย ไม่ได้ดูเด็ก เซ็กซี่กำลังดี ถึงแม้เสื้อจะแหวกมากไปแต่ก็กลมกล่อม คือชีก็27 28แล้วก็คือเป็นวัยแบบที่จะเข้าสู่วัยผู้ใหญ่แล้วว่ามันก็คือแต่งตัวแบบนี้ก็คือโอเค ไม่ติด อ่ะ ลุคนี้ให้10 10 และ 10 ค่ะ เห็นไหมเราไม่กดคะแนนเราให้เต็มที่นะ ทีนี้มันก็จะเป็นโจทย์ของกองแล้วนะคะ ที่จะต้องมาเลือกลุคที่ใช้ใน Final แล้วก็ Preliminary ซึ่งส่วนตัวคิดว่า อแมนด้าเนี่ยมีความ Demi Factor อยู่ ก็คือเป็นคนที่เกล้าแล้วสวย เกล้าผมแล้วดูแบบระหง ดูออร่าพุ่ง ก็ส่วนตัวนะ ถ้าเป็นดิฉันก็ดิฉันจะใช้ฟาร่ายกโคนเป็น prelim หรือว่าเหน็บหูไดตรงของน้อง แล้วก็ใส่ชุดอะไรก็ตามแต่ที่น้องเลือกเป็น prelim แล้วก็ทรงเกล้าเนี่ยก็ดูให้มันเข้ากับบริบทของชุดราตรีนะคะ ความออร่าที่จะส่งขึ้นไปบนเวที แต่สำหรับส่วนตัวว่า วันนี้จากที่ทำทรงเกล้าแล้วแบบ ตั้งหม้อเนี่ยวันนี้โอเค เกิดเรามีคนไปทำ Photoshop นะคะใส่มงของเมื่อวานแล้วก็รู้สึกว่าเข้ากันแล้วก็ดูแบบ นี่มันคือ Miss Universe อะนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับอแมนด้าด้วยสำหรับใครนะคะที่ต้องการติดตามอแมนด้านะคะให้กดเข้าไปที่ Instagram ของกองนะคะแล้วก็ลองตามดูถ้าพี่ไม่แน่ใจน่าจะเป็น @amanda แล้วก็จุด obdam นะคะลองไปติดตามกันดูแล้วก็ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องนะคะแล้วก็ฝากกดติดตาม Instagram ของกองด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์กดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบ เรื่องของนางงามก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ว่าคุณชอบลุคไหนของอแมนด้านะคะมาที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ